มะม่วงน้ำปลาหวานช่วงนี้เป็นกระแสอยู่ วันนี้เลยชวนสามีไปหามะม่วงเบากันเลยจ้า หรือมะม่วงเปรี้ยวในมาเลเซียหายากมากเลย พอเจอแล้วก็อย่ารีรอสอยกลับมาเลยจ้า เตรียมทำน้ำปลาหวานจิ้มกับมะม่วงเบา วัตถุดิบก็มีดังต่อไปนี้เลย หอมแดง หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ หั่นสไลด์แบบนี้ พริกแดงของเรา นี่ หั่นเป็นสไลด์สไลด์แบบนี้เหมือนกัน กะปิเคย แล้วก็อันนี้กุ้งฝอยของเราจ้า โขลกให้ละเอียดเลย นี่ หลังจากนั้นเราก็ลงมือทำเลยจ้า วันนี้ในมาเลเซียหาได้คือยี่ห้อนี้เลย น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปเลย ห้าช้อนโต๊ะ อัตราส่วนทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะ ตามมาด้วยน้ำปลา ชอบเค็มใส่เยอะ ชอบน้อย ไม่เค็มก็ใส่น้อยนะจ๊ะ น้ำเปล่า หนึ่งถ้วยตวง หลังจากนั้นก็ใส่กะปิลงไปเลย เปิดไฟต้มให้สุกเลยจ้า ต้มให้น้ำตาลของเราละลายดีเลย โอเค เห็นไหมน้ำตาลของเราละลายแล้ว หลังจากนั้นก็ใส่กุ้งฝอยลงไปได้เลยจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน อื้อหือ ขอบอกเลยนะกลิ่นหอมแบบสุดๆเลย คนจนให้มันข้นเลยนะคะ พอข้นได้ที่ข้นได้ใจแบบนี้แล้ว เราก็ปิดไฟได้เลย แล้วก็ให้มันเย็นตัวนะคะ หลังจากเย็นตัวดีแล้ว นี่เราก็ใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นก็คือหอมแดงกับพริกแดงลงไปได้เลย จะใส่ระหว่างต้มก็ได้นะคะ แต่เจสซี่จะให้มันสีสันสวยงามก็เลยใส่หลังเลย สีสันก็จะได้สวยงามแบบนี้ หลังจากนั้นก็พร้อมแล้วจัดเสิร์ฟได้เลยจ้า นี่มะม่วงเบาของเราที่ซื้อมา หลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วเราก็จัดเลย นี่จิ้มลงไปแบบนี้ โอ้ยเห็นแล้วมันตักแซบเนาะ น้ำลายไหลน้ำลายแตก ช่วงนี้เป็นฤดูของมันด้วย กินเลยจ้า อย่ารีรอ อืม อร่อยสุดๆ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด ไม่พอขออีกคำ โอ้ย มันเป็นอย่างนี้แหละ แซ่บจริงๆ ลองทำตามดูนะ ทั้งง่าย ทั้งอร่อยเลย ตอนนี้เป็นกระแส